สวัสดีครับ วันนี้จะอัปเดตตารางแข่งของ
With the first serve,
นักวอลเลย์บอลสาวไทย
Thailand against Canada.
ในสัปดาห์ที่ 2 ที่จะแข่งที่ประเทศฟิลิปปินส์
First transition opportunity.
โดยทีมที่ร่วมเข้าแ ข่งขันในประเทศ
I thought that was down, and the referee, after thinking it over for a moment, agreed.
ฟิลิปปินส์ประกอบด้วย สหรัฐอเมริกาเบลเยียม จีน โปแลนด์ ญี่ปุ่น บัลแกเรีย Canada และไทย โดยประเทศไทยจะทำการแข่งขันใน วันที่
Has the cross court open.
14 แมตช์แรกพบกับ Canada วันที่ 16 มิถุนายนไทยจะพบกับ โปแลนด์
Big touch.
วันที่ 17 มิถุนายนไทยจะพบกับญี่ปุ่น และวันที่ 19 ไทยจะพบกับสหรัฐอเมริกา
Like controls it, she gets the last swing,
สำหรับสถิติ พบกันครั้งล่าสุด
and she tries to do too much again.
2 ครั้ง
Ball that's on the Thai side of the net illegally.
ใน ปี 2003 รายการเวิร์ดกรังปรี
That's the end of the match.
ไทยชนะ 4-1 เซต ในสกอร์ 28-26 25-18 20-25 และ 25-22 และครั้งที่ 2 World Nation League Women 2021 ไทยก็ชนะอีกครั้งโดย 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-16 25-17 25-17 ถือว่าสถิติของไทยก็ยังเหนือกว่า โดยในครั้งล่าสุดที่พบกันในปีพ.ศ. 2021 นั้น ผู้ทำคะแนนสูงสุดคือมลิกากันทอง
Transition opportunity. I thought that was down, and the referee, after thinking it over
แต่ปีนี้จะเห็นว่าพัฒนาการของทีม Canada เพิ่มมากขึ้นและก็เล่นดีมากขึ้น เรามาลุ้นกันว่าสาวไทย จะครองสถิติเหนือกว่าสาว Canada หรือเปล่าในปีนี้ ขอบคุณ